สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณ Kruiw เหมือนเดิมนะคะ ในคลิปของการเรียนออนไลน์นะคะเด็กๆ ค่ะ พบกันวันนี้นะคะ คุณ Kruiw ก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำกันเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ เด็กๆคะ ให้เด็กๆเตรียมใบงานแบบฝึกทักษะเล่มสีเขียวนะคะ เตรียมขึ้นมาเลย และอย่าลืมเตรียมดินสอ ยางลบ แล้วก็สีขึ้นมาด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆเตรียมเสร็จแล้ว เราไปดูกิจกรรมที่หนึ่งกันเลยค่ะ ค่ะ กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ หน้านี้นะคะเด็กๆ ค่ะ ในกิจกรรมที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยประ และก็ต่อตัวพยัญชนะนะคะ อ่า เด็กๆคะ ดูในกิจกรรมหน้านี้นะคะ วันนี้เราจะมาฝึกเขียนพยัญชนะไทย ตัวดอชฎานะคะ อ่า เด็กๆคะ คุณ Kruiw เคยบอกเด็กๆว่า ทุกครั้งที่เราเขียนพยัญชนะไทย ให้เด็กๆเขียนที่หัวกลมๆก่อนนะคะ เด็กๆ อ่า เด็กๆหยิบดินสอขึ้นมานะคะ และเขียนที่หัวกลมๆของตัวพยัญชนะนะคะ หัวกลมๆลากขึ้นไป แล้วก็หยักๆเหมือนเราเขียนกอไก่นะคะ ค่ะ แล้วก็โค้งลากเส้นตรงลงมา และข้างล่างหยักหนึ่งครั้ง และก็มีหัวกลมๆข้างล่างอีกหนึ่งครั้งนะคะ อ่า ง่ายไหมคะเด็กๆ ค่ะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้ว เด็กๆคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มที่เขียนหัวกลมๆก่อนนะคะ เด็กๆ ค่ะ เด็กๆคะ เวลาที่เด็กๆเขียน เด็กๆไม่เขียนออกนอกเส้นนะคะ อ่า เขียนให้ครบทุกตัวทุกบรรทัดนะคะ เด็กๆ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูกิจกรรมที่สองนะคะ เด็กๆ หน้านี้นะคะ ค่ะ ในกิจกรรมที่สองนะคะ ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบรูปภาพที่ต่างจากพวก อ่า ก็คือวงกลมรูปไหนที่ไม่เหมือนเพื่อนนะคะ เด็กๆ มีทั้งหมดอยู่ห้าข้อนะคะ อ่า เด็กๆคะ คุณ Kruiw จะยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างหนึ่งข้อก่อน อ่า เด็กๆดูตามนะคะ อ่า ดูข้อที่หนึ่งนะคะ จะมีลูกบอลอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีลูกบอลอยู่สี่ลูก เด็กๆสังเกตดูสิคะว่า ลูกบอลลูกไหน ที่ไม่เหมือนเพื่อน อ่า เด็กๆเห็นหรือยังคะ ลูกบอลที่ไม่เหมือนเพื่อนก็คือ รูปที่สอง เด็กๆหยิบดินสอขึ้นมา และก็วงกลมลูกบอล รูปที่สองเลยนะคะ เด็กๆ เป็นยังไงคะ ง่ายไหมคะเด็กๆ ค่ะ และข้อต่อไปนะคะ ให้เด็กๆสังเกตด้วยตัวเองนะคะ รูปไหนที่ไม่เหมือนเพื่อน ให้เด็กๆวงกลมเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปต่อกันที่กิจกรรมที่สาม หน้านี้นะคะ ค่ะ ในกิจกรรมที่สามนะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยประ และก็ต่อตัวอักษรตัว H นะคะ อ่า เด็กๆคะ ตัว H ก็จะประกอบไปด้วย เส้นตรงในแนวตั้งอยู่สองเส้น และก็เส้นตรงในแนวนอนอีกหนึ่งเส้นนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วหยิบดินสอขึ้นมาเลยค่ะ เริ่มที่เส้นตรงเส้นแรกนะคะ เส้นตรงในแนวตั้ง เส้นที่หนึ่ง อ่า ห่างออกมานิดนึง เส้นตรงในแนวตั้ง เส้นที่สอง ต่อไปเส้นตรงในแนวนอน เส้นที่สาม ตรงกลางนะคะเด็กๆ อ่า ง่ายไหมคะ ค่ะเด็กๆคะ ง่ายใช่ไหมคะ งั้นเด็กๆมาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆไม่เขียนออกนอกเส้นนะคะ และก็ทำให้ครบทุกตัวทุกบรรทัดเลยนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ คุณครูอิ๋วรบกวนให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้คุณครูประจำชั้นในไลน์ส่วนตัวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูอิ๋วขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ